โอ๋ ภัคจีราใช้คำเรียกอดีตสามี เป็นนักแสดงที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับโอ๋ ภัคจีราที่เข้าวงการบันเทิงจากการประกวด Miss Future Model Contest จนได้รับรางวัลชนะเลิศและรางวัลขวัญใจช่างภาพและการประกวด Miss Motor Show ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ ปัจจุบันเธอได้ผันตัวเองมาเป็นพิธีกรอย่างเต็มตัวซึ่งทางด้านชีวิตส่วนตัวโอได้แต่งงานและใช้ชีวิตกับเฟียสมัทุกรเป็นทายาทรุ่นที่สามของร้านทองฮั่วเซ่งเซ็งชื่อดัง จนกระทั่งเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเธอก็ได้ออกมาประกาศว่าลดสถานะเหลือแค่พี่น้องและยังทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับลูกสาวน้องแสนดี หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยโอเผยว่าขอแจ้งข่าวนี้ทาง ไอ จี ของตัวเองทีเดียว นอกจากนี้โอก็ยังเผยต่ออีกว่าตอนนี้โอกับพี่เฟียสได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้องเรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนโอขอพูดที่นี่ที่เดียวและไม่ขอออกรายการและสัมภาษณ์ใดๆเพราะเราสองคนก็ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่และลูกร่วมกันเราไม่ได้เกลียดกันโกรธกันโอขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะคะ โอขอบคุณป้ามาและพี่น้องครอบครัวพี่เฟียสที่เอ็นดูโอมาตลอดและขอขอบคุณพี่เฟียสที่ยังเป็นพ่อที่ดีของลูก ถึงแม้ว่าทั้งสองจะไม่ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วแต่ก่อนหน้านี้ทั้งสองก็ได้พาลูกสาวเดินทางไปเที่ยวกันอย่างอบอุ่น ล่าสุดเฟียสได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่กำลังนั่งรถซึ่งสาวโอยังเข้าไปคอมเมนต์ว่าอ้าวคนรถอะพ่อ ถึงสถานะของทั้งคู่จะเปลี่ยนไปแล้วแต่โอก็ยังคงเรียกอดีตสามีเหมือนเดิมกับที่ตัวเองเคยเรียกก่อนที่ทั้งคู่จะลดสถานะกัน